คลิปที่แล้วนะครับ แกะออกมาเรียบร้อยฮะ นี่ผมได้สีออกเทาๆมาเนาะ ก็เป็น M นะ ห้าเก้าศูนย์ ของ Logitech นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์บลูทูธนะ นี่ใหม่แกะกล่องมาเลยทีเดียวนะ ก็มีฟีเจอร์แหละ เออ ผมก็เลยตัดสินใจมา ก็ สกอร์ก็ปกติ แล้วก็ที่เห็นเลขหนึ่งเลขสองตรงเนี้ยเห็นปะ เนี่ย คือเมาส์ตัวเนี้ยมันต่อคอมทีเดียวได้สองตัวพร้อมกัน แล้วก็ใช้ปุ่มตัวเนี้ยสวิตช์ระหว่างเครื่องที่หนึ่งกับเครื่องที่สอง เดี๋ยวตอน setup ไปดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ผมมา unbox แล้วก็ปุ่มด้านข้างเนี่ยอีกสองปุ่มอ่ะมัน setup เพิ่มได้ อ่า ทีนี้ด้านล่างนะก็จะมีเห็นอยู่ชัดเจนเลยว่าเป็น เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นี่เห็นชัดไหม แล้วก็มี on off นะ เปิดปิด จากนั้นก็ ตัวนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นที่ให้พลังงานหรือถ่านนั่นแหละ นะ นี่เห็นปะ เปิดออกมาเนี่ย มันก็จะมีตัว connector ไว้ส่งสัญญาณอยู่เห็นปะ เนี่ยก็คือเป็น ยู เอส บี แหละ ไปเสียบกับตัว อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ของเรานะ แล้วก็ ในชุดนี้เนี่ยเขามีถ่านมาให้ด้วย เนี่ย นะ ทันทีที่เราดึงออกเนี่ยถ่านมันก็จะทำงานได้ละ เห็นปะ เนี่ย อันนี้ให้เป็นถ่านอังคาไลมานะ ก็ถ้าผมดูไม่ผิดน่าจะ สอง เอ แหละ เออ นะ โอเค ก็ถ่านปกติใช้ เนี่ยนะ หนึ่งก้อนใส่เข้าไปได้เลย โอเค เดี๋ยว คลิปหน้าจะลองไปเอา ต่อกับคอมดู แล้วก็ใช้งานดู ไอ้ตั้งเครื่องหนึ่งเครื่องสองเครื่องเงี้ยนะ แล้วก็ เนี่ยสั่ง on ขึ้นมาก็เห็นมีไฟแดงๆไหมเห็นปะเนี่ยเห็นปะเออไฟขึ้นละ เนี่ย สั่ง on ปิดก็กดลงมาไฟก็ดับ นะ เปิดปิดอย่างนี้นะ เออเผื่อใครเอามาใช้ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ คลิปแรก unbox คลิปที่สองเอามาเปิดใช้ดู เขาบอกว่ามันมี เสียงที่เงียบ นะ ถ้าเมาส์ อันก่อนๆที่ผมมีนะ มันก็จะเสียงดังหน่อย อันนี้เขาบอกว่าเขาเคลมว่าเขาเสียงเงียบอะนะ เออ ก็สวยดีนะนะ อืม นะ เดี๋ยวไปใช้งานจริงดูเป็นยังไงอีกทีหนึ่งเนี่ย scroll คลิกซ้ายคลิกขวาต่างๆนะ อ่ะ ลองดูปีนี้ Logitech <laughs> ก่อนหน้านี้ใช้อีกแบรนด์หนึ่งที่เคยรีวิวไปแล้วนะฮะ อ่า เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่ง คลิปนี้ชอบรีวิวก็ติดตามกันนะครับ Tien-Review ขอบคุณที่ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับผม